เราจะมาพบกับเสือโคร่งอินโดจีนนะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็น่าจะนอนหลับพักผ่อนอยู่ด้านในนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นจระเข้นะคะ ไม่ใช่รูปปั้นนะคะ เห็นนิ่งๆแบบนี้ยังกระพริบตาอยู่นะคะ น้องยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นที่น้องอยู่นะคะ ใบไม้ก็จะเยอะนิดหน่อย
เราจึงมีความนะครับคุ้นเคยกับแมวบ้านซะมากกว่าเสือนั่นเองนะครับ น้องมีพฤติการเดียวกันนะครับลูกสำหรับ ละของน้องนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ เวลาน้องได้เหยื่อนะครับ น้องก็จะคาบนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนกด้านในนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าไปชมนกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยนะคะ ก็จะมีประตูทางเข้านะคะ จะมีโซ่ห้อยเพื่อไม่ให้นกบินออกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ เดินไปด้วยกันนะคะทุกคน เข้ามาบริเวณด้านในแล้วนะคะ ก็จะพบกับนกแก้วนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ กรงนี้นะคะก็จะมีนกแก้วสามตัวนะคะ เห็นไหมคะ น้องอีกตัวนะคะก็จะอยู่ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ สวยงามมากๆ และก็ตัวโตมากเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเป็ดแดงนะคะ และก็จะมีน้องห่านด้วยนะคะ ว่ายน้ำไปมาด้านนู้นนะคะ บรรยากาศตรงที่ชมนกคือดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศได้แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีเป็นตะข่ายนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้นกบินออกไปข้างนอกนะคะ แต่ที่วางตะข่ายนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ
อาหารอีกแล้วเปล่า
ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นไก่ต๊อกนะคะ แล้วก็จะมีไก่แจ้ นกยุงด้วยนะคะ เห็นไหมคะจะมีนกยุงหนึ่งตัวกำลังโชว์ปีกเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นไก่งวงนั่นเองนะคะ หรือจะมีชื่อเรียกอีกชื่อแต่ว่าพูดยากนะคะจำไม่ได้นะคะ ไก่ต๊อกนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินกันเต็มเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ รับชมใน อี พี ต่อไป